Item ใหม่ครับ กระเป๋าเรียกยอด order ปังๆครับ ของ HKK นะครับ สวยไหมครับ ดูนะฮะ ใบไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ใส่อะไรไปได้บ้าง อ๋อ มีแคตตาล็อก Instrument Tube นะครับ มีแคตตาล็อก Fitting มีแคตตาล็อกวาล์ว manifold นะครับ อุ้ยมีที่ตัดท่อด้วยครับ มีโบชัว HKK ด้วยนะครับ ชักเยอะฮะ มีแคตตาล็อกวาล์วนะครับ needle valve นะมีแคตตาล็อกรวม needle valve ด้วยนะครับ มันเยอะอย่างนี้ครับ อุ้ยมีเครื่อง filling ของ Nippon Steel ด้วยนะครับ มี pressure gauge Vega ด้วยครับ มี pipe lock ด้วยนะครับ เคยใช้ยังครับ pipe lock นะครับ มีแคตตาล็อกของ Circle Seal Control ด้วยนะครับ อุ้ยมีอะไรอีกอะ อ๋อ ที่สำคัญขาดไม่ได้ครับโน้ตบุ๊กผมเองนะครับโอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับกระเป๋าจุจริงๆครับ ด้านข้างมีกระเป๋าข้างด้วยนะครับ ใส่มือถือก็ได้นะครับ ใส่ข้อต่อใจล็อกก็ได้นะครับ ข้างในเรา มีกระเป๋า อีก ฝั่งละ4ใบครับ ไว้ใส่ บัตรกินกาแฟครับ พอมองเห็นไหมครับ เราปิ้นให้ดูดีกว่าครับ เห็นชัดๆเลยครับ มีกระเป๋า ข้างละ4ใบครับออกข้างนี้ใบใหญ่มี2ใบครับ จุใจดีไหมครับ มีกระเป๋าซ่อนอีกไหมครับ ไม่มีแล้ว อ่าฮะ ออเดอร์เลยไหมครับ ไม่ครับ เราไม่ขายครับ เฉพาะสาวๆ HKK เท่านั้นครับ บ๊ายบาย